ด้านไกลอาจจะเห็นไม่ชัดว่าหน้าเราเป็นใครนะครับสวัสดีครับผมณเดชน์คุกิมิยะครับผม
ครับผม โอ้โหดูป้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
นน
ป้ายเบลเลอร์เลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นนนนน
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
อ๋อจังหวะนี้ต้องมาแล้วเหรอโอ้ตายแล้ว
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นณเดชน์คุกกี้มิคะมากกว่ามั้งครับ
ณเดชน์คุกกี้มิจ๊ะ
โอเค
ครับผม โอเค
สวัสดีครับผมนนทนนท์ครับผม
เย้เสียงมาเสียงเสียงเสียง โอ้โหท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับสงกรานต์ครับผม
สงกรานต์ตามด้วยครับหนุ่มหล่อครับ
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์ลำครับผม
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
บอยปกรณ์เฉยๆปกรณ์เฉยๆไม่มีลำแล้วไม่มี
เราไม่มีลำ
ลักษณะเอามารวม
ลำแล้ว
โอเคครับผม
กันเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าฮะ
ครับผม
สวัสดีครับผมหนุ่มสมศักดิ์ครับ
ครับหนุ่มนะครับตามด้วยครับหนุ่มหล่อของเรา
อ้าวโชว์ป้ายเขาดูหน่อยสิ
นี่
มีตั้งสองป้ายนะครับ
โช
ผมเบสครับ
เบสครับ
เอาไม่มาเหรอไม่มาเหรอ
สาว
ฮะ
ไม่มาเข้าไปกันหมดแล้วเมื่อกี้
เบสมาเปล่า
มาไม่มีครับโอ้โห
เฮ้ยลองกลับไปบ้านดูที่เบสมาเปล่า
นึกไม่ออกดีนึกไม่ทัน
อันนี้คือหน้าเสียจริงหรือว่าคือยังไงหรือหลอกเล่นครับ
หน้าแบบนี้แหละครับ
อ๋อหน้าแบบนี้โอเคครับคุณเบสนะครับโอเคครับตามด้วยสาวสวยครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอ็มครับ
เอ็มครับโอ้โห
โอ้โห
มาเสียงเต็ม
เอาแล้วเขามา
มาเต็มดิจิตอลเซนเราสวัสดีครับเอ็มครับเป็นเดียวนะฮะผม
เราต้องทำให้เรากลมกลืนครับ
เรียกว่าให้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับว่าไงครับ
ถ้าเสียงขนาดนี้ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า
ครับ ครับคนสุดท้ายคือเราจะเล่นอะไรต่อวันนี้อะไรเงี้ยไปไม่เป็นนะอ่ะคนสุดท้ายครับสาวสวย
เอาให้มานะเอาให้มานะ
สวัสดีครับน้ำครับ
อันนี้พี่คะ
ครับ
อันนี้คือเสียงปกติ
อันนี้เสียงปกติแล้ว
เสียงปกติเลย
หนูไม่ได้ดัดอะไรเลย
ครับ
โอ้โหตายแล้ว
นะฮะ และเราลาไปก่อนครับตลกคาเฟ่อะเฮ้ โอ้ตลกเหลือเกินนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาถามดีกว่าเรามีคำถามเล็กน้อยนะครับมีใครเป็นเรียกว่า แฟนกีฬาลูกหนังบ้างครับยกมือหน่อยเร็ว
ผมฮะผม
ครับผม
โอ้จริงๆ
ดูทุกวันเลยฮะวอลเลย์บอลเนี่ยดูทุกวัน
ครับผม
ลูกหนัง
ลูกหนังลูกหนัง
ลูกหนัง
เอาลูกหนัง
ฟุตบอล
เอาละ
เออ
หนังเหมือนกัน
เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับผม
หนังเหมือนกัน อ๋อโอเค
ครับผม วอลเลย์บอลเลยทีเดียวอ่ะสี่ท่านนี้นะครับอ่ะแล้วเราถามกันเลยนะครับมาถาม
ครับ
สี่คนเลยดีกว่าต้องมีไอดอลในดวงใจสำหรับนักเตะนะครับเป็นใครก็ได้ครับเริ่มต้นด้วยนะครับคนที่ไม่ตั้งตัวเริ่มต้นที่เบสก่อนเลยครับ
โอ้โห
ชะงักเลยอะไร
ก็มีเป็นต่างชาตินะครับ
ต่างชาติเลยนะครับ
อันนี้ชอบไซส์เขาชอบฝีมือเขาด้วย
เดี๋ยวไซส์อะไรอันนี้ไซส์อะไรครับ
ชอบไซส์เขาด้วย
ไซส์ร่างกายครับ
อ๋อร่างกาย
อ่
ครับผม
กลางประตูเลยแล้วก็
า
อ๋อ
สูงใช้ได้ครับ
โอ้ไซส์กลางประตู
ใช้ได้ด้วย
ดู
ด้วย
หุ่นแบบดีๆหน่อยสูงๆหน่อย
ชอบสูง ใช่ครับ นอยเออร์ครับ
นาย
เป็นผู้รักษาประตู
ครับผมนะฮะตามด้วยนั้นไล่มาเลยแล้วกันนะฮะเป็นตามด้วยหนุ่มแล้วกันครับนักเตะในดวงใจของเรา
อะไร
ครับผมก็เป็น
แหมโอ้ยเดี๋ยวคนเสียงหล่อมากเลยอ่ะ
ครับผม
เสียงหล่อมากครับผมนะครับ
นะฮะก็
ยังไงครับ
สืบศักดิ์ขวัญสืบครับผม
ซึมอันนั้นนักตะกร้อไหม
โอเคครับผม
ก็ได้เป็นไอดอลเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับลูกหนังครับฟุตบอลของเราเป็นใครครับ
ได้ไอดอลเหมือนกัน ฟุตบอลต่างประเทศเหมือนกันครับผม
ครับ
โรนาดินอะไรนะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
อย่างนั้นนะจุนด้วยจุนก่อนจุนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
นี่มึงดูมาจริงๆใช่ไหม
นะ
ดูมาจริงๆนะดูนะ
ดู ทุกครั้งเลยดูทุกครั้งดูทุกแมตช์
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม
โร
โล
นัลโดป่ะ
โล
โรนัลโดดิคาปริโออ่ะ
อะไรนะ โลนาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเลย
เฮ้ยไอ้นั่นมัน
เออนี่เขาตลกกันมากจริงนะเขาฮา
นักแสดง
ครับผม
กันมากเลยทีเดียวเขาเหมาะแล้วมาเป็นหมู่คณะ
ครับ
ดีเมื่อกี้หลังเวทีเตรียมกันบอกว่าตอบนักเตะชอบใครหลุยส์สกอตนะครับผม
นะครับผม ครับดูสกอตนะฮะ
ขอบคุณมาก
อันนั้นแรปเปอร์นะครับผมครับผม
อ๋อ เอาละฮะ
ครับอ่ะ
นะฮะ
น้องหนุ่มครับ
อ่า
จบไปแล้วนะฮะยังเลย
ครับยัง ครับผม
ครับผม
อ่
โรนัลดินโญ่
โรนัลดินโญ่ครับผม
ก็เป็นแบบว่าบราซิล
อ่า ครับผม
โอเคครับมาที่หนุ่มมาดเข้มของเราสงกรานต์ครับไอดอลของเราครับนัก
เออ
ผมชอบคริสเตียโนโรนัลดินโญ่เฟอร์กูสันฮะ
เตะ รวมเป็นแพ็กเกจเลยหลายคนหน่อยก็
โอ้ มาหมดเลย มาหมดเลย
ไม่ว่ากันนะฮะ
อันนี้เขารู้จริง
เอาคนสักคนหนึ่งแล้วกันคนที่บอกว่ารู้สึกเรตติ้งที่เราชอบที่สุดอะไรเงี้ย
จริงๆผมชอบคริสเตียโนโรนัลโดครับ เพราะจริงๆเขาเป็นคนดีเป็นคนรักครอบครัว
เนี่ย
แล้วก็
เบื้องลึกเบื้องลึก
เป็นเหมือนเขาไหมเป็นเหมือนเขาไหม
ครับ
เอ้ยเป็นเหมือนกันเหมือนกัน
เป็นคนรักครอบครัว
เอ้ยต้องอยู่ยังไงเอ้ย
เอ้ย อะไรอะไรก็ได้อย่าลงลึกอย่าลงลึก
เออ
เอาอย่าเลย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เอา
เออ
อันนี้แฟนเยอะด้วย
เออ
คริส
แฟนคลับเยอะด้วยครับผม
ครับผม
เออแฟนคลับเยอะ
คริสเตียโน่เนี่ยคือจริงๆแล้วเวลาเขาได้เงินมาเนี่ยเขาจะเอาไปบริจาคผู้ยากไร้ด้วยครับ
ครับ โอ
เพราะแล้วเขาดูแลครอบครัวดูแลลูกเมีย
้
ครับผม
แล้วก็เขาเอาเงินเนี่ยไปบริจาคผู้ยากไร้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นผู้ยากไร้มาก่อน
อ๋อ
อ่า
โอ้โหหล่อใจบุญ
จากดินสู่ดาวแล้วก็เขาก็จากดาวก็เอาเงินมาสู่ดินอีกที
โอ้โหเอาละครับตอนนี้
เอ
เออ
เราเข้าสู่รายการวงเวียนชีวิตครับผม
อ ครับผมเดี๋ยวเราจะแจกรถเข็นด้วยนะครับตอนช่วงสุดท้ายนะครับผม
ครับผมมันดูซึ้งมากเลยนะฮะมาที่น้องนนท์ครับไอดอลของคุณนักเตะ
ครับผมตอเลสครับง่ายๆเลยใช่ครับผม
ตอเลสเลยนะฮะคนดูตอเลสทำไมถึงชอบตอเลสนิดนึง
เพราะต่อที่เลส
โอ้ตอเลสนี่ถ้วยเยอะมากเลยนะเขาได้รางวัลเยอะมากเหมือนกันนักเตะของเขา
ใช่ใช่ เป็นถ้วยแบบถ้วยนักเตะ
ใช่มีถ้วยตาไก่อะไรด้วยนะครับ
อ๋อครับเออต้องอย่างนี้ดิวะ
เอาจริงว่าไม่มั่นใจเล่นนะเมื่อกี้
ทีมงานทีมเนี้ย
ได้อยู่ ได้ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้ม
เอาได้สักหน่อยนะเอาสักหน่อย
ได้ยิ้มพอไม่ต้องเอาฮา
ก็ตอเลสฝีมือเล่นเขาดีครับแล้วก็เขาเก่าด้วยผมว่านะแต่ก็อายุก็เริ่มเยอะแล้วครับแต่ก็ยังเอาใจช่วยอยู่ใช่
อ๋อเก่าด้วยคือ ครับ ก็รู้ทันเกมอะไรแบบนี้
เออใช่
มองเกมออกนะฮะอ่ะมาอยู่ที่น้องนนท์แล้วถามต่อเลยนะครับคืองานเนี่ยโหชุกทุกสัปดาห์เลยครับและมีโอกาสดู
อืมใช่ครับ ครับ
กีฬาที่ชอบนะฮะหรือว่าดูไอดอลดวงใจเนี่ยดูช่องทางไหนบ้างน้องนนท์ครับ
ครับ โหจริงๆดูเหรอครับก็จะเป็นทางโทรศัพท์มือถือครับหรือว่าแท็บเล็ตใช่ก็ใช้
โอ้ง่ายสุดง่ายสุดเลย
True S 4G ครับเร็วมากเออ
นี่
เอาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเขามีรางวัล
เอาแล้ว
จังหวะนี้ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
แจกด้วยนะ
อย่างนี้เลยมันต้องขายอย่างนี้เลย
เออแถวบ้านเรียก
วันนี้
hard sell เลยล่ะ
มาแล้ว
hard sell เลยล่ะ
ฮาเซลช่วงโปรโมชั่นนะ
นี่กรีดเลือดมานี่สีแดงเลยรู้ป่ะ
อ่ะ
กรีดเลือดนี่เป็น
ครับ
True เลยสีแดงออกมาเลย
เอ้ยจริงเปล่า
จริงเอ้ยไม่ต้องกรีดจริง
อ๋อ
ไม่ต้องกรีดจริง
อ่ะก็คือก็ดูผ่านสมาร์ทโฟนนะคือ True S 4G เลยตอนนี้เป็น 4G Plus แล้วด้วย
เออ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มาที่สงกรานต์บ้างครับดูยังไงครับ
ผมดูผ่านทาง True for You
True for you
ใช่เพราะว่าที่บ้านผมติด True ครับ
ครับนี
นี่ เป็นไง
่
โอ้ยตัวเองไม่ต่างจากเขาเลยเนี่ย เมื่อกี้เออตายละ
True Sport ด้วย
hard sell เหมือนกันเราอะ
เอ้ยไม่
ครับ
เซลเหมือนกัน
ได้ไม่ได้จังหวะนี้ต้องมาแล้วผู้ใหญ่เยอะ
อ่า
ผู้ใหญ่เยอะต้องเอาหน่อย
เอาหน่อย
ขายของขายของ
ขายของ
อ่ะถัดมาที่หนุ่มดีกว่า
ครับผม
นะครับหนุ่มก็บอกว่าทราบว่าเนี่ยมีชวนแฟนมาดูด้วยเหรอครับ
แฟนคลับครับผม
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับศิลปินเขาบอกว่าแฟนบอล 150 ท่านนะครับ
ครับผม
ยังไงครับวันนี้ชวนมาดูต้องมีเห็นบอกมีกติกาเล็กน้อยด้วยวันนี้ชวนมา
เล็กน้อย ก็เป็นยังไงครับพี่เบส
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
ถามเราสิ
โยนขี้กันอย่างนี้เลยเหรอ
ถามเราสิ
เขาลืมเตรียมมา
เบสตอบก่อน
เบสไม่มีแล้วเบสสะดุ้งเฮ้ตลอดเลยอะตั้งแต่ส่งไปแล้ว
ให้ผมตอบแทนน้องดีกว่า
มีการแชร์มีการแชร์
ตอบแบบที่นัดกันมาข้างหลังอ่ะ
เอาไงนะพี่
พี่ตอบก่อนนะ
เอาเดี๋ยวนี้
ตอบตามพี่
เดี๋ยวไปคุยหลังเวทีเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ก็ร่วมสนุกง่ายๆนะครับ ก็แชร์รูปภาพนะครับ แล้วก็เอารูปภาพแข่งอะไรนะ
The Champion
The Champion
The Champion
Concert
ครับผมชื่อคอนเสิร์ตเราเอง The Champion Concert
ครับ The Champion Concert นะครับ แล้วก็เขียนข้อความเชิญชวนนะครับ
ครับ
ผมแล้วก็แฮชแท็กด้วย
เชียร์ไทย together
นี่
บ้าน
สำเนียงดี
สำเนียงดีมากนี่เขาไปเรียนที่ฟรังก์มาเลย
อ๋อฝรั่งฝรั่งเศส
ฟังชน
ฟังชนเดี๋ยว
โอ้โยนจังหวะ
ใช่เลย
เล่นไปหน่อย
นี่คนอีกสัก
ถ้าคุยอย่างนี้เดี๋ยวกลับปรากดีกว่า
โอ้ปรักฝรั่งเศส
ว่าปรากช่องเนี่ย
อ่ะพี่มีบ้างพี่ก็เรียนมาจากอเมริกาเลยนะ
อ๋ออเมริกาสหรัฐอเมริกา
อเมริกาบางนา
โอ้ เอาดีกัน
มาเหมือนกัน
ก็เล่นกันเยอะดิพี่เล่นบ้างไม่ได้เหรอ
โอเค
โอ้เลิกเล่น ผมนี่เรียนมาเหมือนกัน
เอาเรียนที่ไหนเรียนไหน
ผมไปเรียนมาที่ซานฟรานเลย
ซานฟรานซิสโก
ซาฟารีเวอร์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ลืมต้องชงใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไปตัดก่อนซิอย่างนั้นน่ะโอ้ย
เอาไปเราสี่คนกลับบ้านกัน อยู่ตรงนี้แหละคุยกันอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้
สาวๆสักหนึ่งท่านแล้วกันเอาเป็นแบบว่า
ไปเรียนที่ไหนมาฮะ
ครับเอ็มน้ำเลย
ยังไม่หลุดเลยนะ
คิดไม่ทันไม่ทัน
คิด
ยังไม่จบ
คิดไม่ทันไม่เอา
อุตส่าห์ส่งให้
เรียนที่นี่เรียนที่นี่แหละค่ะเรียนที่นี่
อ๋อ
ที่เวทีเนี่ยเหรอฮะ
แกล้งน้องตลอดเลยอะนะฮะนะไม่มีอะไรกันเนาะไม่มีอะไรแกล้งเฉยๆหน้าเวทีนะเอาเดี๋ยวถามสาวๆนะครับเอมกับน้ำบ้างครับ วันนี้เห็นบอกว่ามีแฟนคลับมาเชียร์กันด้วยนะครับคือบอกกติกาเขาว่าไงบ้างอะที่เขามากันนะครับ เหมือนกันไหม
กติกาในการมาวันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับหรือว่าชวนง่ายๆเลยเอ้ย
มาด้วยใจค่ะ
มาด้วยใจเลยนะฮะ
มาด้วยใจ
คือ
อะไรนิดหน่อยก็จะกรี๊ด
มาเสียงกรี๊ดได้ไหมขออีกทีเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว สารภาพมาแบบนี้
นี่แหละมาด้วยใจจริง
ครับผมสารภาพแบบนี้จ้างมาอะไรฮะ
แค่บอกว่าเป็นแฟนเอ็มน้ำก็มาแล้วค่ะ
ตาย
ๆไม่เรายิงมุกมาทั้งคือครึ่งชั่วโมงนี่ไม่ได้กินเลยนะ
ไม่ได้กินเลย
โอเคอันนี้สองคนเรียบร้อยเลยฮะ
เนี่ยพูดแค่เนี้ยโอ้โห
เขาเอา
ไปไกลแล้ว
เรียกว่าก็อย่างว่าเนี่ยเขามาสองไงเรามาเยอะไงก็ต้องให้เขาก่อนแบบนี้
โอเค
เอางี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็น่าจะพูดอะไรถึง ถึงแมตช์นี้หน่อยดีกว่า เพราะว่าจะนี้มีแฟนบอลทั้งสองทีมมานะครับ เพราะว่านี่คือเป็นกีฬาถือว่าเป็นคนทั้งโลกชื่นชอบ แต่นี่คือสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับนะฮะSCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับในการชม 90 นาทีครับผม
โอ้โห 90 นาทีเลยฮะ
ถูกแล้ว
คือให้ผม
ดูบอลจริงปะเนี่ย
ที่บ้าน
90 นาทีเท่ากันอยู่แล้ว
คือให้ผมพูด 90 นาทีเหรอฮะ
อันนี้พิธีกรพูดผิด
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูกี่นาทีจำไม่ได้เนี่ย
กลับไปเล่นที่บ้านเลยพี่
เอาไปสงกรานต์เป็นตัวแทนบอกแล้วกันแฟนบอลทั้งสองทีมครับ